ยอมแล้วจ้า เต๋อใหม่ หยอดกันกลางไอจี คู่นี้เขาหวานจริงไม่ต้องชง แฟนๆไม่ต้องชง คู่นี้เขาหยอดเก่ง บอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานกันจริงๆ สำหรับคู่รักลุงลิง อย่างพระเอกหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ และนางเอกหวานใจใหม่ ดาวิกา แม้ต่างฝ่ายต่างยุ่งแค่ไหนก็หมั่นหาเวลาเติมความหวานให้กันตลอด จนตอนนี้ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ สาวใหม่ยังควงหวานใจไปทำบุญวันเกิดให้กับคุณแม่อีกด้วย และล่าสุดคู่รักลุงลิงก็ควงกันขึ้นเหนือ ไปเที่ยวเชียงใหม่ สัมผัสบรรยากาศเย็นๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ทั้งไร่ชาเขียว ฟาร์มดอกไม้ ล่าสุดหนุ่มเต๋อยังมีภาพคู่มาให้แฟนๆได้ฟินกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เห็นเขานิ่งๆ จริงๆเขาก็ลิงนะครับ แหมภาพก็ว่าหวานแล้ว แคปชั่นก็ว่าหยอดกันไม่เบา ทำเอาสาวใหม่ต้องรีบคอมเมนต์ทันทีว่า ลิงจักจักหรือเปล่า